ลงภูเขาต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ กำจัดความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขับขี่ปลอดภัย ดูป้ายเตือนระหว่างทางด้วยนะครับว่า speed limit กำจัดความเร็วเท่าไหร่ ยิ่งช่วงลงเขา ยิ่งต้องระมัดระวังนะครับ ทางลงเขาปางลำปางจะลงเด่นชัยครับ ขับขี่ปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจราจรใส่ใจเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ แยกแม่แคมครับ